ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเจาะโลกเศรษฐกิจกับผมบัญชิตชุมพรเศรษฐ์ สิ่งที่ท่านจะได้รับชมในวันนี้เป็นรายงานพิเศษ ภาพรวมเศรษฐกิจไทยในรอบปี 2558 ที่ผ่านมา ซึ่งประสบกับปัญหาภาวะซบเซาอย่างหนัก ตั้งแต่ไตรมาสแรกจนถึงไตรมาสสุดท้าย ติดตามชมได้ใน เจาะสถานการณ์ออฟฟิศไทย
ตั้งแต่ทำ Organize มานี่นะคะ รอบนี้หนักที่สุดเลยค่ะ ทุกอย่างมันดูเสื่องซึม มันดูเหนื่อยเหนื่อย นี่พยายามจะกระตุ้น พยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ แต่มันไม่ดีขึ้นนะคะ
คือมองไปทางไหนก็แบบซึมอ่ะเนี่ย ดูลูกน้องผมดิ ได้ไหมอ่ะ โคตรแย่อ่ะ
3 4ก็5เพี้ยนตรงไหนอะ
คือแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ
จาก กราฟวงกลม ถ้าเกิดว่าคณะกรรมการยังมองภาพไม่ออกเนี่ย เรามาดูกันที่กราฟ แท่งนะครับ จากกราฟแท่งเนี่ยเราจะเห็นว่าการเจริญเติบโตเนี่ย เป็นไปเกินกว่าที่เราตั้งเป้าเอาไว้มากเลยนะครับ สังเกตได้จาก ตั้งเป้า
ตอนนี้ก็อยากจะให้มีหน่วยงานไหนหรือว่าองค์กรไหนที่จะมา
ให้มันแบบ ให้มันเนี่ยดูเนี่ย
ด้วยสัญญาณทั้งหลายที่กล่าวมานี้ ทำให้ประชาคมออฟฟิศไทยทั่วทุกภาคส่วนจึงได้ลุกขึ้นมาร่วมมือกันผนึกกำลัง หาทางออกให้ประเทศไทยผลักดันเศรษฐกิจไทยให้เดินต่อไป จึงได้ร่วมมือกับศูนย์เพิ่มศักยภาพความเฟรช เพื่อหาทางกระตุ้นออฟฟิศไทยให้ฟื้นตัวและคิดค้นพัฒนาเครื่องมือที่พิชิตความซบเซานั่นคือ Refresh Inator 1และตามมาด้วย Refresh Inator 2
เอาทุกคน ตั้งใจทำงานหน่อย
ที่สามารถแทรกซึมเข้าไปในออฟฟิศต่างๆได้อย่างง่ายดายด้วยรูปแบบเครื่องถ่ายเอกสาร และแอปพลิเคชันสุดล้ำ Grab Pretty ที่เหมาะกับการแก้ปัญหาเป็นหมู่คณะ
พอเหอะพอเหอะ แปลกๆ
กับการลงทุนกว่า 20,000 ล้านบาท และใช้เวลากว่าครึ่งปี ผลปรากฏว่า
ล้มเหลว
จึงได้ลองวิธีที่ง่ายกว่านั้น SPONSOR BEFRESH เครื่องกระตุ้นความตื่นตัวขั้นสูงสุด ที่ไม่มีอะไรจะมาต้านความสดชื่นของ BEFRESH ได้อีกแล้วในโลกนี้
โอ้ Fresh จะทำงาน
วันนี้เสร็จแน่นอน นี่ค่ะ
ถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยต้องเดินหน้าต่อไปด้วยความสดชื่น SPONSOR BEFRESH